เหลือสามเก้าพอค่ะยา
สามเก้าเอาตัดเลยแมงบอกตัดเลย
เออตัดเลยเหรอ
สามเก้า
โอเค
นี่ช่วยเดี๋ยว ไปจ้า
นี่นะ
เดสาวอวบไปลัคกี้วันค่ะ
Oversize Day Lucky One นะครับ
เออไอไอเสื้อป้ายพรีเมียมโลกเหลืออยู่สองสามลูกเองนะพี่นนท์ที่นี่ก็ไม่มีแล้วใช่ปะเหลือเยอะปะ
จังหวะนี้
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยปุ๊ก
จังหวะนี้ที่แก้ไปว่าห้าหกลูกอะ
มันยาวไป
โอ้ยทั้งยาว
เราเราต้องเอาอะไรปะ
ยาวใหญ่อุ๊ยตัวนั้นสวย
เออถอกจางก็
สวยสวยสวย
สวยมาก
เออทาลิ้นนี่ด้วยนะ
ลีนินยาวใหญ่แขนกระดิ่ง แขนตุ๊กตายาวโอ้ถอยไปเพราะมันบานมาก
เลยอนเลยอน
ระยองเหรอ
เลยอนมาสวยมากเปิดไหล่ไปคุณหนู
โอ้โหดูแขนลูกค้าดูดูแขนก่อน นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สวยมาก สวย มาค่ะ ลงด้วยตามอะไรด้วยชีฟองซ้ายขวาเลยมาค่ะ ยาวค่ะ ชีฟองยาวซ้ายขวา
เอ้า
นี่ก็ชีฟองยาวซ้ายขวา
อุ้ยสวย
ลูกคุณหนูเลยตัวนี้นะคะ ขาวดอกไม้ขาวสีแบบ ดอกไม้ทะเล
อืม
อาเดสมาค่ะเดสสาวอวบมาแล้ว ลูกรีวิวส่งฟรีวันนี้หนูเอามาเซลให้เหลือสามพันเก้าพอ ช่วงนี้เดสสาวอวบ สวยๆ หายาก ไม่สวยหาง่าย เออ บอกแค่นี้พอ สวยๆ มาทางนี้ค่ะ เดสสาวอวบ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องเดสสาวอวบ ถูกและดีนะคะ ลูกค้า รับพี่ดา
นี่ มีคุณด้วยนะ
พี่ดามาไวมาก
นี่สวยลูกค้า
เมื่อเช้ามีพี่คนเปิดให้ดูหน่อยรถใหม่เปิดแล้ว
ถ้าช้าก็ไม่ทันอีกอะต้องมาเร็วๆมาเร็ว
สวยลัคกี้วันนี้นางสวยมาก
นี่
เนี่ยดูดิ
เอา
คือนางออกยาวเยอะค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยติดสั้นเท่าไหร่เนาะถ้าใครชอบแบบแนวยาวนะพี่นะหนูก็แนะนำตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยเขาจะชอบมีติดปีกค้างคาวนะคะทำงานได้เที่ยวได้เลยสำหรับเดรสสาวอวบอีกกลุ่มหนึ่งที่พี่ๆสามารถขายได้ก็คือเนี่ยชีฟองสวยเนาะโบฮีเมียน อีกกลุ่มหนึ่งที่พี่ๆสามารถขายได้คือเดรสคนท้องชอบมาก
นี่จำสูตร
จำสูตร
จำสูตรจำสูตร
สมัยยายตาท้องยายตาก็ซื้อเดรสแบบนี้ไปใส่
ใช่ ใส่เดรสด้วยใส่กระสอบด้วย ประมาณนั้น You're listening to DJ PP.
เอียงเอียงให้หนูอันนิดนึงนะ อ่า ขยับกล้องไม่ไหวแล้วติด
เดี๋ยวได้รู้จักช้าไปหน่อยนะเปิ้ล
สวยเนี่ย
เปิ้ล
ตรงนี้มีผูก
รู้มัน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 เกิดช้ากว่านิวินไปหน่อยเนาะ
มีผูกตรงนี้ นี่นี่มีผูกตรงนี้นี่ระบาย โอ๊ย
มือสองซื้อแม่งสักกระสอบเลย
มองเอ้าอยู่ตรงไหนอะอะ
เปิ้ล
เนี่ยคือตัวเนี้ยเขาจะติดยาวเยอะแล้วก็ชีฟองเยอะค่ะ
เนี่ย สวยมาก
ยี่ห้ออะไรตอลิดตอลิดอะไรสักอย่างนี่สวยชีฟองด้วยผ้าเขาสะอาดค่ะ รุ่นนี้แนะนำเลย ใครอยากเล่นเดรสสาวอวบกำลังมองหาเดรสสาวอวบป้ายไหนดี ป้ายไหนสวย อยากได้ที่มันใหญ่เยอะหน่อยอย่างเงี้ย เหมือนแทบจะอกสี่สิบขึ้นเลยเนาะรุ่นนี้ได้เลยค่ะไม่ไม่ไม่ออกอวบกลางนะ
เนี่ย สวยลูกค้า
ออกใหญ่มาก ให้น้องแนะนำคือออกใหญ่มากเนี่ยเดรสยาวสวยเลย เดรสยาว มีแขนอย่างเงี้ย งานลูกค้าตามหาไม่ค่อยติดสั้นค่ะ รุ่นนี้จะออกยาวเยอะหน่อยสเขาเรียกว่า ออกเดรสยาวเยอะกว่ารุ่นอื่น ๆนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วย อกสี่สิบขึ้น เอางี้ติดเล็กเนี่ย ติดไซส์ L น้อย ออกใหญ่มากเยอะ เออเขาบอกอย่างนี้
สตาร์ท XL ขึ้นน่ะ ลูกค้าพูดง่ายๆ
เออ พูดไม่ถูกเลยเนาะ
XL ขึ้นอ่ะ
กระสอบ 45 กิโลนะคะ
โอ้อยู่กูไม่ได้ไปเลย
ประมาณ 120 ตัวตัวนี้สวยมาก
นี่มีลูกไม้ข้างบนนะลูกค้า
ข้างบนเป็นลูกไม้ เออ ลูกไม้สีแดง นี่แดงสามสี่ตัวซ้อนเลยนะเธอ
อุ้ยสวยมากเป็นทรงแบบตัวเออะ
ทรงเอค่ะ บานค่ะพรางหุ่นพรางสะโพก
สวยลูกค้า
เดรสแบบนี้ใส่แล้วคือพรางสะโพกเลย
ใส่แล้วสวยมากเดรสแบบนี้ทรงเอ
นะคะ พี่ๆสามารถขายได้หลายกลุ่มเลยกลุ่มแบบชอบแบบยาวๆ
อันนี้ไป
พี่เออขายแบบ เออทางใต้นะคะ ลูกค้ามุสลิมอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
มาเดี๋ยวถามให้
เอากลับละ
ชอบยาว ยาวคลุมอะไรอย่างเงี้ยอะกัดตะเข็บเหรอลูกชาย
ไม่รู้อ่ะ
ลูกชายกัดตะเข็บค่ะลูก
ผ้าสะดุ้งจ้า เด้งดึงดัง ดึงดังใหม่มากเบอร์อย่างนี้ลง
สะดุ้งก็สวย สะดุ้งจะเป็นลายแบบ overprint แบบเต็มค่ะเต็มตัวนี่อะไรจ้ำหรอ
อ่ะ ได้แล้วนะ
จำสูตรอ๋อ
คลุมค่ะคลุม
ฮะจันอะไรวะ จันสัว
นี่ลินินเหรอลินินค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
น่ารัก
ตรงแบบนี้ใส่สวย
เป็นผ้าใส่แบบมินิมอล ใส่แบบนี้ก็ใส่กับรองเท้าได้แบบหนีบๆสวย
อ่า รองเท้ามันต้องใส่ได้สิครับรองเท้าใส่ไม่ได้ ซื้อมาทำไมอ่ะ
ใส่ใส่ชุดอื่น
ใส่
เออ
ใส่ชุดอื่นใส่รองเท้าไม่ได้
แบบทรงมินิมอลอะ
พูดอะไรแปลกๆ
นะ
เนี่
เอ้
รองเท้าใส่ได้สิ
ยผูก
ย
ใส่ไม่ได้ซื้อมาทำไมอ่ะ
ใส่เดรสอันอื่นใส่รองเท้าไม่ได้นะต้องใส่เดรสอันนี้เท่านั้น
โอ้ดูดูตัวนี้ตัวนี้ค่ะคุณแม่โอ้ยงู กินไปทั้งตัวค่ะ ลูกค้า แขนยาวด้วย แบรนด์นี้แบรนด์นี้ solid อีกแล้ว
อู้งูมันน่ากินอย่างนั้นน่ะ
งูสวยมาก งูแบบหลามทอง งูหลามทองเลย อุ้ยดูสีเหลืองนี่ตายตาย
สวยสวยสวยลูกค้าเอ้ย
สวยมาก
ที่ไปรีดหน่อยเดียวนะ มันเป็นทรงแบบนี้หมดเลยนะลูกค้า
สวยมาก
ทรงแบบบานข้างล่างอะสวย ทรงตัวเออะ
เป็นทรงเอเออ
สวย
ทรง
สอบทรงเอเยอะ
มากเนี่ย
ทรง
ทรงเออย่างเงี้ยคือพรางสะโพกเลย
ทรงแบบบางข้างล่างนะคุณลูกค้าทรง
พรางแบบ
ตรงเนี้ยทรงอย่างเงี้ย
บางข้างล่าง
ขาอะไรอย่างเงี้ยเดรสสาวอวบ
อ๋อ
สวยใส่ดี
หนูบอกเลยต้องที่
อ๋อ
อย่างเงี้ยคน
หนู
โอเค โอเค
ชอบ
ยืนหนึ่งเลยค่ะยืนหนึ่ง
โอเค
ใส่อืม
คุยจริง ๆ คุยโมโอ้อวดเลย ใช่เลย
ดูเนี่ย
อยากลองเปิดร้านนะคะ
ป้ายห้อยประดับมุกประดับเพชร ดูดูมุกดูมุกดูมุก
ไม่รู้จะขายอะไรช่วงนี้
อ้าว อะไรเหรอ
แบบว่าอยากลองจากงานประจำดูนะคะเสาร์อาทิตย์ว่างหรือช่วงแบบว่า
เขาบอกไม่รู้จะขายอะไรที่นี่อ่าเราเราก็กลับบ้านไปพักผ่อนดิ
ตกดึกว่าง ขายตัวนี้ เดรสสาวอวบเนี่ยค่ะ มันจะมีปีกนกมา เนี่ยหนูเปิดกี่ลูกกี่ลูกก็จะเจอปีกค้างคาวอย่างเงี้ยผสม
สวยลูกค้า
ซึ่งเป็นป้ายอื่นอะบางทีมันจะไม่มี แต่ถ้าเกิดรุ่นเนี้ยเขาจะมีปีกค้างคาวค่ะ พี่ๆท่านไหนชอบแนวแบบปีกค้างคาวเนาะน้องแนะนำรุ่นนี้นี่ ไฟไฟออกลายเสือดาว
คออกคออก
แฟชั่นเขาเยอะค่ะ ลาย เออเขาเรียกแนวแบบว่าแนวแฟชั่น
ใช่เนี่ยเยอะมาก
แนวแฟชั่นเยอะเนี่ย สวย อันนี้ข้างหลังฟุก
ใช่เหรอ
อ๋อคนละข้างหน้า
เออ
คอทิ้งไงคอถ่วงอ่ะ
ดูคอคออย่างนี้
โอ้
ก็ไม่เห็นคออะ
กูยิ่งหล่อๆอยู่ด้วย
ฟุกอะไม่สนใจของพี่เลยนะมึง
อ่านี่
เดี๋ยวก่อนใกล้ละ
อะไรอะไรพูดอะไร
นี่สวยลูกค้า
นี
เก่เก่งได้ในหลังกล้องนี่เนี่ยเราอ่ะ
ไม่ สามพันเก้าร้อยพี่ก็เป็นกิจเอ่อเจ้าของกิจ่การได้เลยนะเดทสาวอวบ
นี อะไรนะเปิ้ล เนี่ยเขาเรียกอะไร
ใหญ่ยาวตัวนี้จะออกไปแบบชุดปากี แนวปากีสถานนะคะนี่อู้นี่ยาวใหญ่แขนยาวค่ะ แนะนำลูกค้าชอบแบบอกใหญ่สี่สิบอัพสิบสองบวกแบบนี้เอาป้ายนี้ไป
ใหม่ลูกค้าเลยอน
ยาวเยอะใหญ่เยอะ ใหญ่มากเยอะ น้องแนะนำตัวนี้ ใครชอบอกกำกลางก็เก็บไว้พิจารณาได้นะคะ ตัวนี้ออกใหญ่ใหญ่เยอะมากกว่า เนี่ยทำงานก็มี สวยลูกค้า คนอ้วนนะแต่งตัวสวยน่ารัก อย่าหยุดสวยค่ะ อ้วนเราก็ไม่หยุดสวยสิ
จำสูตรยาว
กระสอบหนึ่งไปใส่คนเดียวก็ได้ เพราะว่าแบบไม่ซ้ำใส่ไปโลด
อ้าว เลยยองนะ
สวยนะ เนี่ยลายดอกทิวลิป โอ้ยสะพรึง
โอ้โหอันนี้ก่อนนี้ใส่แล้วสะพึ่ง
นี่อะไรคะ ใหญ่มาก
ใหม่มาก เอาจากคนละข้าง
เอาไปคุมหมดเลย
ลูกค้าเนี่ยสวย
คุมหมดจ้ะ ล้นกล้อง
ไทยรัฐ
ล้นกล้องค่ะ ข้างบนเป็นยีนข้างล่างเป็นอะไรคะ
เลยอน
เป็นเรยอนนะคะ ข้างบนเป็นยีนข้างล่างเป็นเรยอนรูดรูดได้
เลยอนนะไม่ใช่เรือยนต์นะ
รูดได้ ดูให้ครบทุกตัว เอาไว้หนูเปิดให้ครบทุกตัวเลย
โอ้ยสวยลูกค้าดูดูสวยมาก
สวยมาก
ใหม่นะลูกค้าผ้าสะอาดนะ
น้อยแต่มาก
นี่
นี่
ช่าง
ฮาวายจ้ะ
พึ่ง
มะพร้าวลายมะพร้าว นี่เป็นแบบชั้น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 นะแฉกแฉกนะคะแฉกแฉกที่หน้าอกก็มีผูกเชือกรูดหน้าอกได้แนวสไตล์เรียบๆทำงานค่ะ
เห็นไหม
นี่หนึ่งนะหนึ่งสอง
เข็มขัดค่ะ นี่ผูกโบที่เอวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวจ้ะพี่
จำสูตร
จำสูตรไปแล้วสามตัวได้มั้งสองสามตัวเนาะเนี่ยสวยมากตัวนี้เป็นแบบนางผ้าสองชั้น เอ
นี่อะไรอ่ะ
อ ดูนาง ไม่ธรรมดานี่อะไรคะ ส่งฟรีลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ งานกระสอบไม่ฟรีแล้วค่ะพี่สวยมาก
อันนี้ก็
เนี่ยชุดฮันบก โดยเฉพาะลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ ลูกรีวิวไปแล้วงานกระสอบมีอีกนะ เนี่ยสีดำตัวเนี้ยชั้นๆสวยมาก
เหมือนกันนะป้ายเดียวกันนะลูกค้านะ
เป็นผ้าเหมือนผ้าย่นๆเลย ตัวนี้ชีฟองค่ะ
ใช่เหมือนคล้ายๆจีบพินอ่ะ
มีเข็มขัดทองให้ด้วย
เหมือนคล้ายๆจีบ
เอ อ เป็นไงล่ะ ฟาดมาก เข็มขัดทอง พี่ๆมาเข้ามาดูที่หลังนะคะ ไล่ดูตั้งแต่แรกได้หนูโชว์ให้ดูทุกตัวในกระสอบก็จะประมาณคล้ายๆกันนะคะ ป้ายนี้คือเปิดเปิดบ่อยละสองสามรอบ
จำสูตรลีนินนะลูกค้า
จำสูตรลีนิน
ใหม่กิ๊บเลย
จำสูตรลีนินดำนี่ถ้ารีดนะคือเงา
ใหม่มาก
มีความเงาเล่นไฟ
ยีนบาง
เดดยีนสองตัวซ้อนเลยจ้ะเขาออกยาวเยอะรุ่นนี้ ใครไม่ชอบติดไม่ค่อยติดสั้นนะหรือว่าติดสั้นน้อย เนี่ย ยาวปือมาอีกแล้ว
โอ้โหกลับไม่หมดอ่า
คือเห็นทำอยู่ตั้งนานก็คือทำอีตัวนี้เหรอ
เออ
ไม่ใช่แล้วโอ้กลับไปหลายตัวแล้ว
อันนี้คลุมคลุมคลุมทรงอะไร
โอ้อะไรเนี่ยมันน่ากากันเนี่ยฮะ
อันนี้สวยอะควายอันนี้มีที่ผูกนะลูกค้า
เออเออ
จัดทรงยากนิดนึง โฟกทำดีๆ ทนไม่ไหวแล้วนะ
สวยแล้วนะอะไรเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วนะอีกนิดเดียว
ไม่ไม่กลับมาตอบว่าหลักการแต่ผมคนเดียว
แล้วคุณไปทำอะไรให้เขาอะ
นี่
เออ
นี่ตรงเนี้ยน่ารักมากลูกค้าทรงแบบมินิมอลเลยเห็นเนี้ย
ไม่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
โอ้โหนี่
แขนมินิมอลนะ เห็นเหมือนดำนะ แต่ว่าน่ารักมาก
นี่ใหม่มากลูกค้าค้าใหม่กิ๊บเลยเนี่ย
ทรงนางน่ารัก จิบเลยตัวนี้ใหม่ ตัวนี้ใหม่จริง
นี่ใหม่อะไรยังไม่ได้ใส่นะดูลีนินเขียวนะ
ตัวนี้เงา เออมีอะไรให้ด้วยลูกค้า
ลีนินนั่นเนี่ย
เอ่อไม่ต้องรีบครับผมรออยู่
นี่อะไร มาพร้อมอะไร อย่าเรียกว่างานเทียบมือหนึ่งงานแทบจะมือหนึ่ง
ใหม่จริง
นี่
อืมไม่ถนัดในข้างนี้ที่อยู่ข้างนี้
ตัวนี้สามเอก
ที่มันแย่งอยู่ข้างนี้
หืม
เป็นไรยายเป็นไร
อ่ะอ่ะ
เอาเอา
โอ้โหดู
ใหญ่ยาว อันนี้ข้างหลัง
ด้านหลัง
นี่ข้างหลัง
เออ เลยอน
งานกระสอบมีอีกนะคะอันนี้ปีกข้างเขากระสอบมีอีก พี่อะไรนะ พี่อะไรทักเมื่อเช้าอยู่
ยินดานนะ
เดทเชิ้ตค่ะลินินดำลินินดำเดทเชิ้ตค่ะ ผ่าหน้า
สะดุ้งจ้ะ
โอ้ยเยอะมากลูกค้า 45กิโลนะคะ 45กิโลตัวนี้ออกใหญ่ เยอะแล้วก็ยาวเยอะด้วย
ใหญ่เยอะ ยาวเยอะ สวยเยอะลูกค้า
เน้นยาว
สวยเยอะมาก เยอะสวยเลยแหละ
สวยๆ สวยๆเลยแหละ
ใหม่เลยแหละลูกค้า
สี่พันลมทำไมมากางยากอย่างวะ
อย่าบอกว่าสวยเยอะ สวยๆ เลย
ฮะ
พัดลมไม่ไม่เป่ามันกางยากอย่างวะ
ใช่ป้าอยู่ผิดด้านไงมันเข้าใจไหม
ยาว เออพี่ตาเขาถนัดฝั่งนั้น
ขนาดข้างนะ เนี่ยเนี่ยโอ้นั่นแหละดู
น่ารัก
สวย
ลายกราฟิก สวยนะ
อืม
ลูกรีวิวไปแล้วอย่างรวดเร็ว งานกระกระสอบมีอีก
ลูกใหม่ นี่นะป้ายเดียวกันนะลูกค้ามาล็อตเดียวกันเนาะ
ใช่ป้ายเดียวกัน
พรุ่งนี้หยุด
ยังมีเยอะมาล็อตเดียวกันอู้ใหม่กิ๊บเลย
มาอีกนะพร้อมกันของหนูลงทุกวัน เติมเข้าไปใหม่ตลอดนี่สะดุ้งค่ะ ทรงบอลลูน ตัวนี้เขาจะเป็นจ้ำแบบช่วงเข่า
อืม ย้ำตรง
นี่อะไรคะเซ็กซี่เบาๆ
เสื้อครับ อันนี้เสื้อครับ
ใช่เหรอเอออย่างเงี้ยใส่กับเลกกิ้งน่ารักนะลูกค้า
ไม่ไม่ไม่ได้อย่างอื่นนะเป็นเสื้อเดียวนะ
เรยอน
รุ่นเนี้ย
เรยอน
จับตะเข็บยาย
ถูกแล้ว เอ้า
ยายจะโดนตีแล้ว
เออกายจะตามบ้าง
มันลายไม่มีไม่มีลวดลายหรอกเหมือนกันนั่นแหละไหนไหมลาย
ง่วงนอนไหม
เออ
เดียวกัน
เสือดาว
เนี่ยลูกค้าปีกค้างคาวอีกแล้ว
เสือ
อะไรนี้
เสืออินเดียฮะ เสืออินเดีย
เออ แล้วมีดอกเหมือนหลังเสือด้วย
เสืออินเดีย
เอ้ยนามาดูดิดูดิ
นี่
ไปค่ะ
ขากลาง
โอ
อ๋อ้
ย
สวยสวย
งามจ้ะ นี่แขนขนมชั้นลูกค้าตัวนี้น่ารัก
นี่ ซ้ายลูกแขน ใหม่มากนะลูกค้านะมองดูสีเฟดๆแต่มันใหม่มาก
แขนขนมชั้น สีไม่เฟดนะ เขาเป็นสีแนวแบบนี้อยู่แล้วหวานหวานๆแขนขนมชั้น
เอา
อันนี้แนวนะคะ สะดุ้งค่ะ
อันนี้แนวงูเหลือนะฮะ
เป็นสะดุ้งนะคะลูกค้า
งู อันนี้
เป็นตัวนี้เป็นผ้าสะดุ้ง
แนวงูเหลือพม่านะงูเหลือมพม่าอะไรจะอย่างนี้
นี่ ดอกโอ้โหสะพรั่ง
อ่าเออ
ข้างล่างเป็นชีฟองตัวนี้คิ้วเบาๆ เขียวเหนียวซับเหนียวไปจ้ะ
ไม่เชื่อ
นี่ดูอันนี้โอ้โหอลังการ
ใส่ไปเก็บดอกได้แน่นอน
ไม่จริงอ่ะ
ใส่ไปตามดอก
ถ้าเราใส่ดอกไป
ใส่ไปเก็บ ใส่ไปเก็บค่างวดต้องได้อ่ะ สีเขียว
เขาก็ตีมาดอกหักเลยโอ้โห เด็กสกอต
ใส่ไปแทงสามตัว
สวยสวยคอสตูโม่นะลูกค้า
นี่งาป่าด้วย
อันนี้แถมแถม
งานอะไรนะขออีกที อ่ามีแถมกระโปรงหนึ่งตัว
งาป่างาป่า หมวยหมวยนะฮะ หมวยหมวย
กลัวน้ำหนักไม่เต็มใส่กระโปรงเข้าไป
ใส่แล้วหมวยหมวยนะฮะเอา
น่ารัก
นี่ตัวสุดท้าย
อ้าว ครบหมดไปค่ะไปค่ะ
รีนินฟ้า
ตัวสุดท้ายตบด้วยลีนินสีฟ้า
ใหม่กิ๊บเลยลูกค้าเอ้ย
ตบด้วยลีนินสีฟ้าเงาแวบ
ระวังล้อ อ้าว
ไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ใหม่